จองนะคะไม่ต้องจ่ายค่าจองแม้แต่บาทเดียวเลยนะน้ำหอมอ่ะไม่ต้องค่ะแค่คุณเขียนคำว่าจองจองจองแล้วแคปไว้นะคะเพื่อให้มีหลักฐานว่าคุณเคยพูดว่าคุณจองอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้เป็นหลักฐานเฉยๆนะคะแต่ครูจะไม่แคป ไม่ว่าคุณจะจองเนี่ยหน้าเพจครูหรือไปจองตอนที่ ใครกำลังพูดเรื่องน้ำหอมหรือจองใต้เพจใครก็ตามที่เขียนคำว่าจองคำเดียวอะค่ะจองจองอย่างเงี้ยค่ะแล้วแคปหน้าจอไว้นะคะแคปไว้เลยนะคะว่าฉันน่ะเคยเขียนคำว่าจองเอาไว้เพราะแค่คำว่าจองงจอง จะมีตัวนี้ค่ะแค่คำว่าจองธรรมดาธรรมดาตัวนี้ค่ะจะสามารถให้คุณนะคะนำมาแลกรับของขวัญได้นะคะครูจะแจกของขวัญตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่13เท่านั้น แจกหลายวันจังเลยนะคะครูค่ะจะแจกของขวัญนะคะนั่นก็คืออันแรกให้ว้าวๆเล่นๆกันนะ ไม่ว่าคุณจะจอง1จองพันหรือจอง 5,000 หรือจอง 10,000 คุณจะจองเท่าไหร่ก็ช่าง คุณฟังนะคะ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีค่ะเปิดเลทไม่เปิดเลทขวดเดียว100ขวด1,000ขวด10,000ขวด ส่งให้ฟรีค่ะเอากรี๊ดก่อนอันดับแรกนะคะให้ถึงแค่วันที่13เท่านั้นนะคะใครที่มีคำว่าจองถึงวันที่13นะคะ พอถึงวันที่คุณมาเปิดจริงๆนะคะของมาแล้ว คุณจะไปซื้อวันไหนก็ได้นะคะหลังวันที่14ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณมีคำว่าคุณจองนะคะนั่นแหละค่ะคุณจะได้รับการส่งฟรีนะคะส่งฟรี แล้วเขามีกำหนดระยะเวลานะจ๊ะไม่ใช่ให้ส่งฟรียาวไปยาวไปไม่ใช่นะคะ เฉพาะคนที่จองเท่านั้นนะคะมีใบจองเพราะฉะนั้นคุณต้องเขียนจองนะคะคุณเขียนจองคือคุณมีใบจองไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะคะการจองฟรีค่ะ ส่งฟรีค่ะจะเปิดเลทพันเลท500เลทรีบเปิดเยอะๆเลยค่ะเพราะคุณจะได้ส่งฟรีแค่ล็อตเดียว คุณจะได้รับการส่งฟรีแค่เฉพาะล็อตการจองล็อตเปิดตัวเท่านั้นครูยอมแจกกระจุยกระจายเลยค่ะเดี๋ยวค่อยดูนะว่าครูพูดจริงไหมนะคะ1ส่งฟรี2คุณจะได้ในราคาที่ว้าวมากแล้วได้ในราคาที่ครูกล้าบอกคุณเลยว่า ไม่เอาครูก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ3มีของแถมกระจุยกระจายอีกทุกคนนะคะ บางบอกก็แตกอ่ะคุณนะคะ คือหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำราคามาแพงเดี๋ยวคอยดูค่ะครูทำอะไรบอกแล้วนะคะ คิดไต่ตรองทบทวนไปดูเรทราคาของแบรนด์ที่เป็นน้ำหอมตัวเดียวกันอดุตรึตจึงดึงดึงตรึงตึงชึงนะคะแล้วก็ทำให้ต่ำกว่าเขาหลายๆเท่าไปเลยคือพยายามเพราะอะไรเราพยายามแบบ ทำให้มันอยู่ในโลกออนไลน์อะค่ะเข้าใจนะคะ ประมาณนั้นก็ อยากจะปล่อยเลทเดี๋ยวนี้เลยนะคะยังค่ะนะคะยัง มีแถมทองทุกคนบอกเลยว่ามีแถมแหวนทองมีแถมน้ำหอมมีแถมโอ้ยพูดแค่นี้ก่อนก็พอนะคะแล้วให้ราคาพิเศษ ใครที่มีคำว่าจองนะคะหนูเคยเขียนจองไว้แล้วค่ะจากเพจครูหนูเคยเขียนว่าจองไว้แล้วค่ะหรือหนูเคยโทรไปจองไว้กับทีมงานแล้วค่ะคุณต้องมีหลักฐานนะคะเพราะคุณไม่ต้องซื้อผ่านครูหรือผ่านพี่ลุงนะคะหมายถึงว่าคุณไปซื้อผ่านทีมงานได้ทุกคนเลย เจ๋งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหลายคนจะ